โอเคครับ ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองในช่อง ARMSUI นะครับ แล้วทำไมเน็ตผมกากจังวะเนี่ย <laughs> โอเคช่างมันครับ วันนี้เราก็จะมาแจกโค้ดเกมที่มีชื่อว่า Reborn As Swordsman นะครับ วันนี้เรามีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด โค้ดนะครับ แล้วก็มีโค้ดใส่สัตว์เลี้ยงเพิ่มได้ สอง ตัวนะครับ เป็นโค้ดลับเนาะบางทีไปหาใน Google มันก็อาจจะไม่มีนะครับ ต้องเข้า Discord นะครับ ก่อนจะไปเริ่มนะครับ ผมขอคนละ หนึ่ง ไลค์นะครับเอาให้มันได้ ยี่สิบห้า ไลค์ก็พอนะครับ ขอเป็นกำลังใจหน่อยนะครับ แล้วก็ฝากกด sub ให้หน่อยนะครับ จะ หนึ่งพัน sub แล้วนะครับ ใครกดแล้วก็ขอบคุณครับ โอเค เรามาเริ่มกันเลยนะครับเหตุการณ์ที่เราจะใส่โค้ดได้นะครับ เราต้องไปที่ store นะครับตะกร้าสีแดงนะครับ ด้านซ้ายมือนะครับกดเข้าไปนะครับ แล้วเราก็ทำการเลื่อนลงไปข้างล่างสุดเลยนะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเลื่อนมาข้างล่างสุดนะครับ เราก็จะเจอกับคำว่า secret code นะครับมาเริ่มกันเลยนะครับ เริ่มที่โค้ดแรกนะครับ โอเคนะครับ ชื่อว่า stinky นะครับ อ่านผิดอ่านถูกช่างมันนะครับ โอเค อันนี้ก็จะได้เป็นออร่านะครับ ออร่าไม่ค่อยดีนะครับ ไม่ได้บวกหาอะไรนะครับ แม่งเป็นออร่าตัวเหม็นครับหรือจะไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใส่ก็ดีนะครับแต่ช่างมันเถอะครับ โอเคนะครับ มาโค้ดที่สองนะครับ urdad นะครับ ไม่รู้ผมอ่านผิดอ่านถูกนะครับ ช่างมันนะครับ โค้ดที่สองนะครับ urdad ครับ โค้ดนี้ก็จะได้เป็นน้ำยานะครับ น้ำยา boost นะครับ คูณสองนะครับ ได้สามครับ อย่างละห้าสิบขวดนะครับ โอเค ไปโค้ดที่สามนะครับ โค้ดที่สามนะครับ urmom นะครับ โค้ดนี้ก็จะได้เป็นน้ำยากับ boost เหมือนกันเลยนะครับ เราสองโค้ดนี้เราก็ได้น้ำยามาร้อยขวดแล้วนะครับ <laughs> โคตรเยอะนะครับ มาที่โค้ดที่สี่ครับ urmom สอง นะครับ ใส่ไปนะครับ คูณสองเหมือนกันนะครับ บอกเลยว่าใส่โค้ดทั้งหมดเนี่ยผมบอกให้น้ำยาคุณเหลือๆนะครับ อ่ะ โค้ดที่ห้านะครับ ต่อไปโค้ดที่หกที่เจ็ดที่แปดที่เก้าที่สิบนะครับ โอเคนะครับ โค้ดที่หกนะครับ ห้า เค ไลค์นะครับ คูณสองนะครับ โค้ดที่เจ็ดนะครับ นี่ LOL นะครับ สิบ เค นะครับ โค้ดที่แปดนะครับ โค้ดที่แปดนะครับ แล้วก็โค้ดที่เก้าครับ ถ้าไวยังไงก็ stop นะครับ ก็ได้นะ อันนี้โค้ดที่เก้านะครับ ปึ๊บนะครับ อันนี้จะได้เป็น Score of Random Pet นะครับ อันนี้ช่วยให้เราแบบได้สัตว์เลี้ยงดีๆภายในต้นเกมนะครับ มันจะทำให้เราเล่นง่ายนะไอโค้ดนี้ก็สำคัญนะใส่ไปด้วยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโค้ดที่สิบนะครับ ใส่ไปนะครับ ไปนะครับ โค้ดที่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นอันนี้นะครับ สี่สิบห้า เค อะไรของมันนะครับ ก็เป็นคูณสองเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็โค้ดที่สิบสองนะครับ แทงนะครับ แตงนะครับ ห้าสิบ เค นะครับ โค้ดที่สามนะครับ demonking นะครับ โค้ดที่สาม ถ้าไวก็ขอโทษด้วยนะ ไอ stop ได้นะครับ <laughs> demonking นะครับ ไปโค้ดที่สิบสี่ครับ HeavenAura นะครับอาจารย์ถูกขอโทษด้วยนะครับ อย่าอ่านนะครับ เออ เดี๋ยวแม่งสั้นนะครับ ไปโค้ดที่ สิบห้า นะครับ นี่นะครับ โค้ดที่ สิบหก นะครับ อ่า เป็นอันนี้นะครับ god สามสิบห้า เค นะครับ อ่ะ สิบหก นะครับ แล้วก็โค้ดที่ สิบเจ็ด นะครับ โค้ดที่ สิบเจ็ด นะครับ proof นะเปล่าครับ proof นะครับ โค้ดที่ สิบเจ็ด โอเค ไปนะครับ โค้ดที่ สิบแปด นะครับ อันนี้นะครับ แล้วก็โค้ดที่ สิบเก้า ครับ shopfail นะครับ อ่านได้บางคำนะครับ อ่ะ ตามนี้เลย พวกนี้ก็จะเป็น boost หมดนะครับ แล้วก็มาสุดท้ายนะครับ สองโค้ดสุดท้ายนะครับ นะครับ crazycatlady นะครับ อันนี้บวกหนึ่งช่องสัตว์เลี้ยงนะครับ ใส่ไปเลยครับ นี่เห็นปะก็จะได้นะครับ โอเคนะครับ แล้วก็โค้ดอันสุดท้ายนะครับ อันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ updatedelay นะครับ ปึ๊บ แค่นี้นะครับ ยี่สิบเอ็ด โค้ดทั้งหมดนะครับ ครับ ก็จะได้อะไรบ้างก็ไปดูนะครับ ในกระเป๋าเราครับ ก็จะได้เป็นน้ำยา boost มา สามร้อยแปด ขวดนะครับ แล้วก็หนังสือเอาไว้อัญเชิญสัตว์เลี้ยงนะครับ หกสิบ เล่ม หกสิบ อันนะครับ กระดาษครับ แล้วก็ได้บวกช่องสัตว์เลี้ยงมาอีกสองช่องนะครับ โอเค ผมจะบอกนะครับ วิธีเล่นให้มันไวนะครับ ก็อย่างแรกนะครับ ไปที่ไอเทมนะครับ แล้วเราก็ทำการเปิดอันนี้นะครับ เปิดให้หมดเลยนะครับ เดี๋ยวผมเปิดแป๊บนึงโอเคนะครับ ผมก็เปิดหมด หกสิบ อันแล้วนะครับ ดูดีว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับ แต่ของดีก็น่าจะมีนะครับ เปิดเข้ามานะครับ นี่นะครับ ก็จะได้เป็นพวกนี้นะครับ นี่ไง ได้ตัวรับมาหนึ่งตัวนะครับ เป็นไง ของดีนะครับ อันนี้ผมแนะนำให้ใส่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะใส่นะครับ กด craft all ไปหนึ่งทีนะครับ เผื่อมันได้ตัวซ้ำแล้วมัน craft ได้นะครับ โอเค ก็นี่นะครับ เราจะได้มา ก็ได้มานี่นะครับ ตัวคูณสองแสนนะครับ นี่ตัวอย่างดีนะครับ สองแสน ทำให้เราหันไวนะครับ ฟันทีเดียวนะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ นี่ครับ ด่านหนึ่ง ชิวๆ easy นะครับ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรก็เดี๋ยวผมมาอัปเดตอีกทีนึงครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายนะครับ ฝากกดไลค์ กด subscribe ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจคลิปหน้าต่อไปนะครับ เกมอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย